ฝนตก ฝนตกหนัก
โอ้มาเด้อมาเด้อสะออนชาแนล มาได้ยกจำ ได้ปลาน้อย
ได้เหรอ
กำลังมาได้ปลาน้อย <laughs> วิถีชาวบ้านธรรมดาธรรมดายกจำ
ตัวปลาใหญ่ ตัวใหญ่เอาขึ้นเมียแล้ว
อืม
ปลาตะเพียน
น้ำท่วมเลยเนาะฝนตกแห้ง ตก
ตัวใหญ่เอาขึ้นไปแล้วปลาตะเพียนตัวรุ่นนี้ล่ะ มันเป็นไงข้ามาแล้วก็ไม่อยากด่าเลย
มารอเบิ่งน้ำ ท่วมน้ำกำลังขึ้น เมื่อนี้ <laughs> ก็ยังเต็มที่ในเขตเชียงรุ่งเรา น้ำไหลนองกำลังไหลนองเต็มที่ คาดว่า น่าจะขึ้นสูงกว่านี้อีก เพราะตอนนี้น้ำก็ยังเนี่ย กำลัง ไหล ขึ้น ไหลออกจาก ลำห้วยลำคลอง น้ำยัง ตั้งบน ฝนยังตกน้ำยัง ลงมาบ่ทันนี่ จากนี่อีก คาดว่าบ่กี่ชั่วโมงอาจสิท่วมหมู่บ้าน เนี่ยน้ำหมู่บ้านอยู่ข้างบน น้ำยังไหลลงมานี่ ดูจากน้ำลำคลองลำที่ไหลลงมานี่จะสูงกว่าระดับ ท้องนา ระดับข้างๆนี่จะมีคู่กัน ระดับนี้น้ำจะต่ำกว่านี่ประมาณเมตรกว่าๆครับ ถ้ามันทะลักเข้านี่ก็ ขาวหมดแล้วตรง ครับนี่น้ำมันอยู่ข้างบนเนี่ย กันไว้จะอยู่บ่นี่ ข้างบนนะ อ้อม ข้างในรถกำลังออกมา มีหมู่บ้านอยู่ข้างใน น้ำท่วม ครับแถวอำเภอเชียงรุ่ง <coughs> ขณะนี้ฝนกำลังตกครับกำลังตกลงมาอีกแล้ว นี่บรรยากาศของ เวียงเชียงรุ่ง เชียงราย บรรยากาศน้ำป่าน้ำฝน กำลังไหล ทางบนนี่ฝนกำลังตกครับมืดบดตาม ดอยตามเขา กำลังข้างบนกำลังไหลลงมา ในหุบเขากำลังขาวฝนกำลังตก ครับพูดน้ำป่าข้างบนกำลังที่ไหลลงมา ครับ ทางเขาโพ้นก็ยังกำลังตั้งเขาฝนมืดมาแล้วทาง มืดบัดทางครับเบิ่งเลย บรรยากาศดูทานฝนจะมาแรงอีกน้ำก็จะอีกสักพัก ถนนที่รถวิ่งเนี่ยอาจจะท่วมเลยครับนะ บรรยากาศปากทางเข้าสนามกอล์ฟ ครับ น้ำเต็มไปเลย สองข้างทาง เต็มด้วยน้ำ น้ำแรงครับ น้ำหลาย แรงมากๆ มื้อนี้มื้อที่สองแล้ว น้ำ แต่พุ่นหาปลายกยอยกจ้ำก็บ่ค่อยได้เท่าใดดอกมื้อนี้ บ่เหมือนเมื่อวาน น้ำยังลงมาเรื่อยๆ ปานทะเล น้ำยังทะลักมาหลาย ไหล มื้อนี้ก็ ตะเวน เบิ่งบรรยากาศน้ำท่วม ไปรอบๆ โอ้ท่วมหลาย เขาถือน้ำท่วม ชาวบ้านก็ ถือโอกาส หาปลา ตามที่ดูก็ได้เยอะได้หลายบางคนก็ได้จน ได้ไปตลาดตะลี่ขาย คนก็มีพอกินได้พอกินพอใส่ สรุปแล้วก็ น้ำท่วมก็ได้กินปลา นาข้าวก็จมแต่ก็คาดว่าถ้าประมาณจัก 2-3 วันเนี่ยก็คงจะ บ่ตายครับข้าว คิดว่า ประมาณจัก 2-3 วัน แต่ได้กินปลาเยอะแยะได้หลายครับ